สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เท่าฮงไถ่ Ceramic Factory ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผานั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆค่ะ
Somebody remind me where I am, Miami or Timbuktu. Did I ever tell you my uncle's monkey ran away from the zoo? Would you tell me what this all means? What happens if I go through that door? 'Cause I'm looking up at the ceiling, but it's turning into the floor. Ooh, when I'm bored, I kinda drift away. I'm not sure quite why we work all day. I've been thinking, and I've got this plan. Let's go right now. Come meet me in the sky, I'll be waiting for you. And we can't hear what they say. Up in my air balloon, air balloon.
ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆร้านกาแฟที่เท่าฮงไถ่นะคะ เป็นยังไงนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะส่วนรสชาติน้ำที่นี่นะคะ ก็รสชาติดีไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะ ส่วนราคานี่นะคะ ก็ย่อมเยามากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราจะไปถ่ายกันมุมไหนต่อตามไปดูกันเลย
ค่ะนี่นะคะก็เป็นโรงงานผลิตสินค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ผลิตสินค้าที่นี่นะคะ แล้วก็มีสินค้าโชว์มากมาย ซึ่งมีหลายแบบเลยค่ะ
ใช่ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
Okay, Coconut Man, Moonhead, and P. You ready? Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious?
ค่ะ และตอนนี้นะคะทางด้านหลังเรานะคะกำลังปั้นโอ่งอยู่พอดีเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะเข้าไปสอบถามเขานะคะ ว่ามีกรรมวิธีการทำยังไงนะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็อยู่กับน้าสมชายนะคะ เราจะมาถามกรรมวิธีการทำในการปั้นโอ่งนะคะ ว่ามีความเป็นมายังไงค่ะ เวลาปั้นโอ่งปั้นนานไหมอะคะ
ก็นานครับคือโอ่งแต่ลูกแต่ละลูกเนี่ยก็แล้วแต่ที่รูปทรงบางลูกก็อยู่ที่5วัน6วัน7วันถึง15วันก็มีที่ลูกใหญ่ๆมากๆอ่ะ
แล้ววันหนึ่งนี่ปั้นได้ประมาณกี่ลูกคะ
คือเราทำกันเป็นช่วงๆครับคือโอ่งเนี้ย ใช้2ช่วง3ช่วง4ช่วง5ช่วงก็แล้วแต่รูปทรงอ่ะ ก็คืออย่างโอ่งลูกเนี้ยก็ใช้เวลาทั้งหมด7วันถึงจะเสร็จลูกใช้อยู่ที่4ช่วง
และใช้อะไรปั้นนะคะ
เราการปั้นเนี้ยตอนนี้เรามีทั้งหมด3วิธีการขึ้นรูปมีทั้งหมด คือขึ้นรูปตอนนี้ก็คือขึ้นรูปแบบโบราณซึ่งเราจะใช้คนเดินรอบชิ้นงาน แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้แป้นเข้ามาช่วยคือแป้นไฟฟ้าที่เอาดินวางแล้วปั้นรูดขึ้นมา
อืม
แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้โม คือเป็นใช้ปูนพลาสเตอร์มาเป็นรูปร่างต่างๆแล้วก็เอาดินหยอดเข้าไปแล้วก็เอาโมออกก็จะเป็นรูปร่างอย่างนั้น
อืมแล้ววันนี้น้าสมชายจะสาธิตวิธีการทำแบบไหนให้พวกเราดูอะคะ
ก็สาธิตวิธีทำแบบโบราณให้ดูเพราะว่าทางโรงงานอนุรักษ์ตรงนี้ไว้ประมาณ70ปีแล้วซึ่งทำ ตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี้ยไม่มีไฟฟ้าใช้ตอนที่โรงงานมาตั้งใหม่ๆ70กว่าปีแล้วเราก็ทำกันมาตั้งแต่ไหน้ำปลายันโอ่งมังกรเลยซึ่งมาระยะหลังๆเนี้ยทางโรงงานเราเลิกทำโอ่งมังกรเพื่อมาประยุกต์งานให้เป็นงานสีสันแบบรูปแบบเซรามิกทั้งหมดเลย
ค่ะ
เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือที่เข้า
นี่นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการสาธิตวิธีการปั้นแบบโบราณค่ะ
ใช่แล้วค่ะดูจากฝีมือท่าทางของคุณน้าแล้วนะคะก็ดูโปรมากๆเลยค่ะอยากสอบถามว่าน้าสมชายทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วคะ
ทำอยู่ที่นี่มา30ปีแล้วครับก็คือ ตรงนี้เป็นวิธีชั้นแรก ขั้นต่อไปก็คือพรุ่งนี้ถึงจะรอฟั่มให้ก้นมันยุบขึ้นแล้วก็หงายอีกวันหนึ่งขึ้นมาต่อเป็นชั้นๆใช้วิธีทำทั้งหมดรวมแล้ว7วันถึงจะเป็นรูปร่างอย่างนี้แล้วก็เสร็จแบบนี้สมบูรณ์แล้วก็ทิ้งผึ่งลมไว้ประมาณ 10-15 วันเพื่อจะนำไปเข้าเตา เพราะว่า 10-15 วันนี้ต้องไอ้น้ำในดินต้องออกให้หมดถ้าออกไม่หมดปุ๊บเวลาโดนไฟแล้วจะระเบิดทันที ไปเข้าเตาเสร็จแล้วก็ออกมาปุ๊บเนี่ยก็เอามาลงสีหรือว่าลงลายก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะสั่งถ้าลูกค้าชอบลายก็ไปลงลายให้แล้วก็ไปนำไปเคลือบแล้วไปเผาอีกรอบหนึ่งถึงจะออกมาแล้วก็ มาตั้งขายได้เลย
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณน้าสมชายมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาสาธิตวิธีการทำโอ่งให้กับเราค่ะ ค่ะและนี่ก็คือน้าน้อยนะคะค่ะขอสอบถามหน่อยค่ะตอนนี้น้าน้อยกำลังทำอะไรอยู่คะ
ชักร่องให้มันเป็นเส้นชักร่องโอ่งให้มันเป็นลายเสี้ยนตาลเสี้ยน เขาเรียกว่าลายตาลเสี้ยน
อืมอันนี้ทำเพื่ออะไรเหรอคะ
ลูกค้าสั่งครับ
อ๋อ
สั่งเอาแบบนี้
ก็คือจะอยู่ที่ลูกค้าใช่ไหมคะว่าเขาต้องการแบบไหน
ครับต้องทำตามใจลูกค้าครับ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นรูปแบบของโอ่งนะคะที่ทำเสร็จแล้ว จะมีสีหรือไม่หรือว่าจะเป็นลายอะไรขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ โอ่งนี้นะคะมีราคาที่ 5,000 บาทนะคะ
เริ่มต้น 5,000 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้สวยงามมากเลย ค่ะนี่นะคะเราก็อยู่ข้างหน้าโรงงานอบนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะคะ
ค่ะฉะนั้นเราก็ชมบรรยากาศภายนอกไปก่อนนะคะ
แล้วเวลาขึ้นที่นี่คือใช้อะไรบ้างใช้นิ้วมือใช้
ใช้มือแล้วทั้งนั้น
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตรงเกล็ดอะค่ะ
เก็บไปมือทางนั้นป่าย
ใช่เล็บเหรอ
ทางนั้นเลย
อันนี้คือทำเป็นลวดลายข้างในใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เราจะตะกุยดินให้มันเป็น เส้นๆแล้วก็ เอาน้ำเลนป้ายเอาดินอัดเข้าไป
อื ม
ให้มันเชื่อมติดกัน
อ๋อ
ให้ดินมันแทรกเข้าไปในเส้นใส่ดินนี่โค้งตัว
อืมอ๋อใช่ที่ให้มันรอบอ๋อ
ให้มันเชื่อมกันให้อยู่ เคยทำมาเผลอหลุดร่วงลงไป
อืม
แล้วอย่างนั้นเราจะแก้ยังไงคะ
ลื้อออกทำใหม่ ไอ้นี่ ปากมันเล็กไปก็ไม่ได้ เล็กไปอันนี้ถ่วงน้ำหนักรับหนักอันนี้ไม่ไหว นี่เรื่องยาง นี่หมดดินแดง
อันนี้คือดิน
ดินดำจากลำปาง
อ๋อดินดำเหมือนกัน
ให้มันก็เหมือนกันเห็นว่า
อ๋อแต่ต่างกันที่สีดินเฉยๆอ๋อดินแดงมันหยาบ
ดินแดงมันหยาบ หยาบแล้วเผามาแล้วมันแดงอย่างดินนี่มันเผามามันขาว
อ๋อดินดำเผาเสร็จแล้วก็จะขาว
ดินแดงเผามาแล้วแดงเลย
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณสถานที่เท่าฮงไถ่ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณไดร์เป่าผมโลซาชาที่ทำให้ผมของพิธีกรสลวยสวยอยู่ทั้งวันค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้านักศึกษาของ Bangkok University นะคะ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ที่มอบหมายงานนี้ให้พวกเราได้มาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
You're the hottest, everybody knows.
Burning up, burning up, show 'em what you got. Yeah, you got it, baby, let it show. Uh-huh. Let's turn it up, turn it up. Let me know what's up. Don't just stand there, girl, I gotta know. Say something. If you're feeling the vibe, say something. Baby, don't be so shy. Say something.